เขาเตรียมการที่จะมีการยุบสภาจะเลือกตั้งกันแล้วเหรอ มึงจะไปยุบสภาแล้วก็จะไปเลือกตั้งกันได้ยังไงกัน ในเมื่อตอนนี้เนี่ย เขมรเนี่ยเราก็ยังไม่ชนะมันเลย น้ำท่วมหาดใหญ่ จนตอนนี้รัฐบาลก็ยังไม่เอาชนะปัญหาได้เลย ตั้งคนไปนั่งดูตั้งคนไปนั่งดูแม่งล่าสุดซีเกมเจ๊งบงก็ตั้งคนมานั่งดูก็เจ๊งบงยิ่งกว่าเดิมอีกอะตอนเนี้ย แล้วจะไปเอาคะแนนตรงไหน เอาคะแนนมาจากอะไรยุบสภาแล้วมั่นใจจากคะแนนอะไร มั่นใจจากคะแนนซื้อ ถ้าเกิดทุกคนคนในประเทศไทยนี้ เจอเหตุการณ์สามสี่เหตุการณ์แล้วเขาไปซื้อเสียงมึงแล้วมึงก็รับเงินซื้อเสียงแล้วก็กามากูก็คิดว่า จงเจริญเถอะประเทศมึง เข้าใจไหม มาซื้อเสียงตอนที่ ระหว่างที่คะแนนรัฐบาลตกต่ำเนี่ยต่อให้ใครไปนั่งซื้อเสียงอ่ะ ก็ไม่สามารถกอบกู้มาได้หรอกเชื่อเถอะมันจะมีคนรับเงินแล้วก็จะไม่กา มันจะเป็นกระแสเลยล่ะตีละตาลปัดเลยล่ะนึกออกใช่ไหมเออ